ไม่ต้องตกใจนะครับร้านนี้ไม่ได้ขายเบียร์ครับเขาขายห่านพะโล้อายุอานามนี่สามสิบกว่าปีแล้วคุณผู้ชมวันนี้ที่มาเนี่ยเพราะว่าร้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนถูกลืมคุณผู้ชมทั้งที่ความอร่อยนี่โอ้โหอร่อยเด็ดมากนะฮะเอาหม่อมถนัดศรียังเป็นลูกค้าประจำเลย
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์
วันนี้ผมชวนเจ้าของร้านออกมานั่งนอกร้านเลยพอดีวันนี้มาลูกค้าเต็มร้านเลยนะสวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านเบียร์โภชนา
ครับ
เมื่อกี้ผมเปิดรายการไปเนี่ยผมบอกว่าจริงๆร้านเนี่ยคนเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยแทบไม่มีโต๊ะนั่งเลย
ใช่ครับใช่
นะฮะไม่มีโต๊ะนั่งคุณผู้ชมจอดรถกันโดนใบสั่งเลยแต่ปัจจุบันคนหายไปเยอะไหม
หายไปเยอะครับเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
สาเหตุจาก
น่าจะเป็นเพราะว่าสะพานเนี่ยแหละมั้งฮะด้วยการจราจรที่มันติดมากขึ้นแล้วก็
อ่า
บวกกับสะพานที่แบบข้ามผ่านหน้าร้านไปเลย
เออคืออย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อก่อนตรงนี้จะไม่มีสะพานพอเขาข้ามสะพานคนเดินทางมาจากนู้นขึ้นสะพานไปเลย
ขึ้นสะพานไปเลย
ทั้งที่ความอร่อยของเจ้านี้กี่ปีแล้วนะฮะ
อ่าประมาณสามสิบห้าสามสิบหกปีครับ
สามสิบห้าปีคุณผู้ชมเรียกได้ว่าอาหม่อมถนัดศรีเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ
ใช่ครับ
นะพี่หมึกแดงก็มากินและต่างก็ลงความเห็นว่าร้านเนี่ยห่านพะโล้อร่อยมาก
ครับ ครับ
เดิมทีแล้วก่อนที่จะมาเป็นร้านห่านพะโล้นี่
ครับ
ทำอะไรมาก่อนครับ
เอ่อตอนนั้นเอ่อพ่อเปิดร้านขายของชำครับ
อ่า
อยู่แถวบางรัก
อ่า
ใช่แล้วทีเนี้ยพอดีพ่อเขาอยากย้ายบ้าน
อ่า
มามาอยู่ละแวกเนี้ย คือมากับพี่น้องเขาเขาก็เลย
อ่า
อ่ามาซื้อตึกเนี้ยตึกเนี้ยแต่ว่าตอนแรกอ่ะเขาตกเขาทะเลาะกับแม่อยู่ว่า จะขายอะไรดี
คุณพ่ออยากขายอะไร
คุณพ่ออยากขายสุกี้ใช่
คุณแม่ล่ะ
อยากขายห่านพะโล้
อ้าวแม่ชนะ
แม่ชนะ
แม่ชนะ
ผู้หญิงชนะเสมอ
ไปเอาสูตรมาจากไหนอ่ะ
คือต้องขอบคุณอาแปะที่เป็นเพื่อนของป้าครับคือเขามาสอนโดยที่เขาไม่คิดอะไรเลย
เขาขายห่านพะโล้อยู่แล้ว
ใช่เขาขายห่านพะโล้อยู่ตรงบ้านหม้อครับแต่ปัจจุบันแกก็เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อไม่ได้ขายแล้ว
ครับ
แล้วเห็นบอกสอนมาตอนแรกเป็นไงสูตรใช้ได้ไหม
ก็ด้วยความที่ว่าสูตรดั้งเดิมเนี่ยเหมือนกับว่ารสชาติอ่ะจะอ่อนแต่หอมมาหอมแน่นอนแต่ว่ารสชาติอาจจะอ่อนไม่
อ่า จืดไป
จืดไปอันก็เหมือนกับว่าค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆจนจนเป็นรสชาติทุกวันนี้แหละครับ
ทำไมเราต้องกินห่านเพราะอะไรอ่าความความอร่อยของมันอยู่ตรงไหน
ความความอร่อยมีมันต่างกับเป็ดนะฮะเพราะว่าตัวห่านเนี่ยด้วยความที่มันมีไขมันเหมือนมีไขมันแทรกที่หนังที่เนื้อมันอ่ะมันจะชุ่มฉ่ำกว่า
อ่า อ่ามันไม่มีความเหนียวเยอะ
ใช่ครับ
นะแต่ถ้าเป็ดเนี่ยทำไม่ดีจะเหนียวกว่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นราคามันจะต่างกันเลยที่นี่นอกจากห่านพะโล้แล้วเนี่ยมีอะไรอย่างอื่นบ้างไหม
ก็จะมี น้ำซุปครับผมมีอยู่ประมาณสี่ห้าอย่างแล้วก็มีผัดผักเท่านั้นเอง
อืม อืม ซุปมีอะไรบ้าง
ซุปมีหลักๆก็จะมีมะระซี่โครงหมูดอกไม้จีนซี่โครงหมู
ครับ อ่า
แล้วก็เป็ดตุ๋นฟักมะนาวดองอันนี้ลูกค้าชอบกันมาก
ครับ
หัวไชเท้าซี่โครงหมู
อ๋อนี่คือซุปประจำร้านเลย
ใช่ประจำร้านเลย
ส่วนห่านพะโล้ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ตัวละพันแปดครับ
ตัวละพันแปดเห็นไหมคุณผู้ชมบางคนตกใจว้ายฉันกินเป็ดตัวละห้าหกร้อยเป็ดมีไหม
เป็ดเอ่อเป็ดมีครับเป็ดตัวละแปดร้อยครับ
แล้วก็ข้อสำคัญก็มีผัดผักด้วยนี่
ใช่ครับ
มีผัดผักให้เลือกด้วยใช่ไหม
มีสองอย่างคะน้าหมูกรอบผักบุ้งไฟแดงครับผม
มีอะไรมีอะไรฮะ เออเนี่ยคุณผู้ชมถ้าไม่เจ๋งจริงจะมาทำเมนูขายแค่นี้ได้ยังไง
<laughs>
เออสามสิบห้าปีแล้วคุณผู้ชมร้านเดิมเจ้าเก่าแบบนี้ไม่ควรพลาดนะลองมาหาเบียร์โภชนาเป็นตัวเลือกดูนะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เบียร์มากนะยินดีด้วยที่มาวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
ผมสั่งมาหมดทุกเมนูในร้านที่มีเลยนะคุณผู้ชมร้านเนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงเขาไม่ขายอยู่แค่นี้หรอกนี่ฮะเขาขายอยู่แค่นี้เลยเป็ดสี่ร้อยห่านสี่ร้อยจะเห็นว่าปริมาณต่างกันเพราะว่าตัวห่านเนี่ยมันจะแพงกว่าหน่อยนึงนี่เลยนี่ห่านโอ้โหนี่ ตัวเนื้อตัวอะไรเนี่ยมันจะแบบ ดูมันจะแบบว่าชุ่มฉ่ำอะเนาะ ชุ่มฉ่ำแบบว่าน่ารับประทาน นะฮะ จะบอกว่าน่ารับประทานกว่าเป็ดก็ไม่ใช่แบบว่าถ้าเกิดใครแบบอยากลองกินของที่มันมีวัตถุดิบดีๆก็ลองได้ ตัวห่านครับ นี่เลย เออเข้มข้นมากรสชาติเข้มข้นมาก อืม คือแบบดีมากแล้วถ้าเกิดว่าเราจิ้มน้ำจิ้มเขาหน่อยหนึ่งนะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ พร้อมน้ำพะโล้นิดๆคุณผู้ชมแล้วลองดู พูดได้คำนี้ว่า ต้องมากินเนี่ยอร่อยมากอร่อยเลยคุณผู้ชมลองแวะมากินดูลองเป็ดบ้างฮะเป็ด กินห่านแล้วก็ต้องกินเป็ดด้วย ลองเป็ดดูบ้าง น้ำพะโล้ตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันผมจะกินแบบเป็ดล้วนๆก่อน อืมแต่เป็ดก็คือดีนะ วันนี้ผมมาโชคดี คุณแม่บอกมีไส้ห่านปกติจะไม่มีนะ ใช่ไหมไส้ห่านไหมแม่ โอ้โหเดี๋ยวยังไม่ต้องจิ้มดีกว่าเอางี้ก่อน กึบกับกึบกับ ตัวไส้นี่สองร้อยบาทนะคุณผู้ชมสองร้อยบาท มาร้านนี้นะไม่ต้องอะไรเยอะเลย สั่งห่านจานหนึ่งข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งอยู่เลย อันอื่นผมถือว่าเป็นอ c เซสซอรี่นะเครื่องประดับอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดห่านจานเดียวนี่อยู่เลยนะ แนะนำเลย อืมเอออร่อยทุกจานคะน้าก็กรอบดีรสชาติกำลังดีไม่เค็มไป ผักบุ้งไฟแดง ขายอยู่แค่นี้นะ ขายอยู่แค่นี้ ที่หม่าม้าชนะป้าป๊า ไม่ขายสุกี้ อือหือ มาลองพูดแล้วเดี๋ยวหาว่าอวยมาลองเองเลยกลมกล่อมดีหมด ซุปอันนี้จะมาเร็วหน่อยก็ซุปมาละ ซุปมาละสั่งปุ๊บมาละ สั่งปุ๊บได้เลยมาละ นี่ขอใช้ช้อนนี้เลยแล้วกัน โอ้โหอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างคุณผู้ชมเขาขายอยู่แค่นี้ทำแค่นี้ไม่ต้องมากกว่านี้โอ้มะระไม่ขมเลยชาติดีมากกลมกล่อม อืมเป็ดตุ๋นมะนาวดองโอ้ยเยี่ยม โดนใจมากเลยมะนาวหอมหวานไม่เปรี้ยวไม่ขมจนเกินไปคือดีมากอร่อยมากนะพี่นะร้านนี้นะโอ้โห เก่าแก่ไหมคนมากินรู้เลยอ่ะ ผมต้องบอกไงความอร่อยไม่ต้องพูดพูดถึงว่ารถมันต้องอยากขึ้นสะพานแค่นั้นแหละมานะครับคุณผู้ชม วิ่งมาถนนแจ้งวัฒนะอย่าขึ้นสะพานนะจำไว้อยู่ติดศูนย์ราชการโอ้โหดี อือหือ แล้วตัดด้วยน้ำฟักเขียวของหยวนนี่เข้ากันมากเลย คุณผู้ชมครับวันนี้ที่ผมมาร้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าความอร่อยนี่เราไม่ต้องพูดถึงกันแล้วของเขาอร่อยมากๆอยู่แล้วนะฮะแวะมาชิมได้เลยห่านพะโล้เป็ดพะโล้แล้วก็ซุปต่างๆนะครับแต่ที่มาเพราะว่าร้านเนี่ยกลัวถูกลืมเพราะว่าสะพานมันพาดผ่านนะครับไม่อยากให้ลืมความอร่อยเก่าแก่ของร้านนี้แวะมาได้ร้านอยู่ไหนครับพี่เบียร์
อ่าร้านอยู่ตรงถนนแจ้งวัฒนะนะครับอยู่ติดกับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเลย ครับ
เปิดกี่โมงครับ
อ่าเปิดสิบโมงเช้าครับปิดหกโมงเย็น
จอดรถนี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้
ครับผม
อ่าโทรมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคุณเบียร์จะจัดการเรื่องที่จอดรถให้นะครับโทรมาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเรานะครับว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์มอบไปทางร้านใช้หนึ่งลังสามารถหาซื้อได้นะครับคุณผู้ชมสนใจร้านค้าสนใจก็ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นเลยนะครับเดี๋ยวขอติดสติ๊กเกอร์หน่อยนะครับ
ครับ ได้ครับผม
ว่าตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วนะครับและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามใน YouTube Facebook ให้เราด้วยนะครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add ไลน์